สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ @Rangsitcity รายการเพื่อการประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมต่างๆ ในรอบสัปดาห์ของเทศบาลนครรังสิตสำหรับสัปดาห์นี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันที่ 3 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2564 โดยมีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นางสาวกันตรัตน์ เริ่มสูงเนิน นายอำเภอธัญบุรี ร้อยตำรวจเอกดร.ตรีรุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต พร้อมด้วยคณะจิตอาสาพระราชทาน เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่จากเทศบาล 4 แห่ง ประกอบด้วย เทศบาลนครรังสิต เทศบาลเมืองบึงยี่โถ เทศบาลเมืองสนั่นรักษ์ เทศบาลตำบลธัญบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร และหน่วยงานส่วนราชการในอำเภอธัญบุรี เข้าร่วมพิธีการ และทำกิจกรรมจิตอาสา ทำความสะอาดพื้นที่ทั้งภายในและภายนอกวัดแสงสรร เก็บกวาดขยะ ตัดหญ้า ปรับภูมิทัศน์โดยรอบตลอดริมคลองส่งน้ำ คลองสองธัญบุรี ระยะทางกว่า 3 กิโลเมตร เพื่อฟื้นฟูให้ลำคลองใสสะอาด สวยงาม เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ตลอดจนเพื่อรักษาระบบนิเวศ และคุณภาพน้ำในลำคลอง ณ โดมอเนกประสงค์ วัดแสงสรร อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี วันที่ 5 ธันวาคม 2564 ร้อยตำรวจเอกดร.ตรีรุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต นำประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกิจกรรมวันที่ 5 ธันวาคม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2564 โดยช่วงเช้าได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และกิจกรรมวางพานพุ่มดอกไม้ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพิธีเชิดชูพ่อดีเด่นประจำปี 2564 วันที่ 7 ธันวาคม 2564 ร้อยตำรวจเอก ดร.ตรีรุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ เกียรติพัฒนาชัย ประธานที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครรังสิต นำทีมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรเทศบาลนครรังสิต ร่วมประกอบพิธีถวายราชสักการะ กล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล และลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2564 เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณ พร้อมกันนี้ เทศบาลนครรังสิตได้เปิดให้ประชาชนได้ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสดังกล่าวด้วย ณ บริเวณชั้น 1 สำนักงานเทศบาลนครรังสิต
คุณผู้ชมคะ และที่ทุกท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่ เป็นข่าวประมวลกิจกรรมในรอบสัปดาห์นี้ของเทศบาลนครรังสิตค่ะ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับ @Rangsitcity รายการเพื่อการประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมต่างๆ ของเทศบาลนครรังสิตสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ